เห็ดมันปูพี่น้อง ถืกฝน <coughs> มันบ่เป็นตาเอาจ้ะ เปื่อยเบิด มึงขากับเปื่อย เพิ่นอยู่ใต้ฮ่มไม้ก็สิไคแน่ แต่ว่าถ้าม่วนใดอยู่เดิ่นเพิ่นถืกฝนหลายๆเนี่ย เอาบ่ได้เลยจ้ะ นี่ดอกน้อยๆก็เอาบ่ได้เลยค่ะ หยิบขึ้นมาเพิ่นก็เปื่อยออกแนวนี้จ้ะ อ๋อ สิเก็บได้จักกำอยู่บ่มื้อนี้ มันเอาบ่ได้ มันเปื่อยเบิดจ้ะ ดอกน้อยๆนะ หาดอกใหญ่เพิ่นก่อน โอ้ย มันอยู่บ่ได้เด้อค่ะ ป่าดงเห็ดมันปูนี่ค่ะ ยุงหลายขนาด โอ้ย พุ่นนะ นั่นเห็นบ่คะ ตีนเพิ่นนั่น เพิ่นสิเปื่อยออก ดอกเพิ่นก็บางอันก็เปื่อย บางอันก็แข็งอยู่จ้ะ เนี่ย ดอกใหญ่สุดเพิ่นละนี่ ใหญ่สุดของเพิ่นน่ะ เปื่อยเลยจ้ะ ตีนเพิ่นหั่น น้ำฝนเพิ่นตกว่างนี่ล่ะ พายุเข้า เพิ่นก็ถืกน้ำฝนหลาย เพิ่นก็เปื่อยติค่ะ โอ้ย เสียดายเลย เปื่อยถิ่มเบิดจ้ะ โอ้ ปกติแล้วเห็ดมันปูเพิ่นฝนตกใส่แล้ว มันต้อง เพิ่นขึ้นมาแล้ว มันต้องรอให้แดดจักมื้อสองมื้อพุ้นนะค่ะ เพิ่นจั่งสิแข็ง อันนี้ตกน้ำหลายเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมา เพิ่นก็ถืกฝนโลด มันก็เปื่อยถิ่มแล้วจ้ะ เปื่อยทิ้ง เปื่อยทิ้ง โอ้ย ค่อยเด็ดด้วยจ้ะ บ่แม่นว่า สิหยุมเอาหยุมเอาได้ มันหยุมเอานั่นโอ้ย มาก็ได้ มันหยุมเอานั่น ขาด เปื่อยติดมือขึ้นมาเลยจ้ะ ต้องค่อยๆเอา ขึ้นหลายอยู่ค่ะ ปกติเพิ่นสิขึ้นแต่เดือนสิงหาเพิ่นนี้เพิ่นมาขึ้นเดือนกันยา แล้วก็ไม่พอฝนนำที่ละบาดนี่ ใหญ่ไม่มีชิ้นดีค่ะ โอ้ดอกนี่รักใหญ่แต่ยังปานใด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดอกใหญ่เลยจ้ะนี่ พี่น้องเห็นบ่เป็นดอกน้อยๆดอกน้อยๆ ขาเปื่อยหมดแล้วจ้ะ โอ้ย ดึงขึ้นมาซื่อๆก็ยุ่ยนะจ้ะ แล้วแต่เพิ่นเอาไว้เพิ่นเป็นดอกจังซั่นเพิ่นก็งามอยู่นั่นแหล้ว จัง บานขับป่า แต่ว่าถ้าไปหยิบเพิ่นเพิ่นเปื่อยจ้ะ เปื่อยออกมานำมือเลยมันถืกฝนจ้ะ โอ้ย ไปไว้ มือเดียวขึ้นล่าเลยเลยจ้ะนี่ ต้องฟ้าวเฮ็ดกินนะ ไปกะล่างพัดโหลดจังสิไข่อยู่ ไม่งั้นเพิ่นขึ้นลาหมด เราก็จะไม่ได้กิน โอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ เปื่อยเบิดเลยจ้ะนี่เพิ่นเปื่อย อ่ะเอาดอกใหญ่ดอกนี่เพื่อบ่เปื่อย โอ้ โอ้ย มันปูเด้อจ้ะเมืองไทยเด้อจ้ะนี่บ่แม่นเมืองนอกเด้อ เมืองนอกเพิ่นก็สิดอกใหญ่เกินเทินพุ่นละเนาะ อันนี้อยู่เมืองไทยดอกน้อยๆ ปุดุปิดิ ปิลิปิลิโอ้ย อะไร มันฝนตกมันบ่สามารถสิ พาฝนออกมาได้อะพี่น้อง ป่าเพิ่นอยู่ไกลบ้านแหน่จักหน่อยนะค่ะ ป่าไกลบ้านยังบ่สิไปได้ไกลๆ ไกลบ้านเฮาก็บ่อยากออกมาเนาะจ้ะ ไกลบ้านหลายก็ ออกมาก็ ตามสิได้เมือ ตามสิตากฝนไปตากฝนมา เอารถใหญ่มามันก็บ่คุ้มเลยจ้ะ ต้องเอามอเตอร์ไซค์เลาะป่ามันจังสิคุ้ม มีความขึ้นดอก มันสิ เพิ่นเคยแบบตรงนี้เพิ่นเคยดอกใหญ่ๆแข็งๆบ่มีจ้ะนี่เปื่อยบ่ล่ะนี่ เห็นบ่นี่ เป็นแบบ ดอกหยิกๆงอๆบ่สมบูรณ์นะจ้ะปีนี้ โอ้ย จ้าได้แค่นี้ละเห็ดมันปูเฮา ก็ได้ผัดเนาะจ้ะ บ่ได้หลายเนาะจ้ะ ได้อะเนาะอะแยะส่ำนี้ละจ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ถูกใจก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ